สวัสดีค่ะ ช่องใหญ่wandee ชาแนลนะคะ วันนี้ยายวันพามาชมความสวยงามนะคะ ความสวยงามของทะเลหมอกนะคะ สวยมากนะทุกคนเนาะ นี่ยายวันก็มาแต่เช้านะคะ มาที่ทุ่งนานะคะ เพราะว่าที่อื่นมันจะมองไม่เห็นทะเลหมอกนะคะ มันจะ มันจะยังไงคะ มันจะบดบังเนาะที่เขาเรียกเนาะยายวันก็พูดไม่ถูกนะ ทะเลหมอกตอนเช้าสวยมากทุกคนดูนะ สวยสวยจริงๆนะ สวยมากๆนะ เพราะว่ายายวันก็มานะ มาที่วัดห้วยปลากั้งนะคะ ก็เลยมาแวะถ่ายตรงทุ่งนานะ ยายวันจะวิ่งผ่านประจำตรงนี้นะคะ เพราะเขาจะอยู่ในบริเวณของตำบล ตำ ตำบลริมกกนะคะ ตำบลริมกก อำเภอเมืองนะคะ จังหวัดเชียงรายนะคะ ใกล้ๆกับวัดห้วยปลากั้งนะคะ ตรงนี้เขาจะเรียกว่าบ้านดอยนะ จะเห็นเป็นทะเลหมอกที่สวยงามนะคะ จะเห็นเจ้าแม่กวนอิมนะคะ สวยจริงๆนะคะ ทุกคนทะเลหมอก แต่ถ้าเราเข้าไปใกล้ๆแล้วเราเราก็จะไม่เห็นนะคะว่ามันเป็นทะเลหมอกที่สวยนะคะ ยายวันก็เอาสิ่งที่สวยๆงามๆนะคะ ยายวันไม่ได้เอาภาพมาจากที่อื่นนะคะเนาะ ถ่ายเองนะคะ เป็นอะไรที่สวยมากนะคะ ถ้าว่างยังไงก็แวะมาเที่ยวกันนะคะ ที่วัดห้วยปลากั้งนะคะ ก็จะมีวัดร่องเสือเต้น วัดร่องขุ่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่ท่องเที่ยวหลายๆอย่างที่ จังหวัดเชียงราย สิงห์ปาร์คนะคะ ดอยหลวงนะคะ มีทุกที่นะคะ ถ้าเราจะไปนะคะ ในจังหวัดเชียงราย ยังไงก็อยากให้ทุกคนนะคะ มาให้กำลังใจยายวันนะคะ ที่พามาชมทะเลหมอกในวันนี้นะคะ เนาะ สวยสวยมากนะทุกคน จนแบบยายวันเดินออกไม่ได้นะ รอจนพระอาทิตย์ขึ้นนะตรงนี้นะคะ ก็ ประมาณเวลาตีห้ากว่าๆหรือหกโมง แต่มันก็สว่างแล้วเนาะทุกคนเนาะแถวนั้นเนาะ เห็นเป็นยังไงคะ สวยงามไหมคะ ยังไงก็ช่วย กดแชร์นะคะ กดไลค์นะคะ กดซับสไครบ์สั่นกระดิ่งเนาะ ให้ยายwandee ชาแนลด้วยนะคะ แล้วก็จะได้เอาคลิปสวยๆงามๆที่เป็นธรรมชาติมาให้ดูนะคะ ยังไงก็ฝากให้ทุกคนเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สิ่งที่เราทำไปทุกอย่างก็เพราะว่าใจเรารักเนาะ ใจเรารักเราถึงทำได้นะคะ ขอบคุณนะคะที่ให้กำลังใจยายวันนะคะ เป็นยังไงก็ช่วยกดแชร์เนาะ ไม่มีอะไรจะพูดแล้วทุกคนเนาะ มีแต่ความสวยงามเอามาฝากนะคะ ฝากด้วยนะคะ ทุกๆคนเนาะ ทะเลหมอก สวยงาม สวยจริงๆนะทุกคนดูนะคะความสวยงาม แต่พอถ้าสายๆหน่อยหนึ่งก็จะจางหายนะคะ จางไปเรื่อยๆนะคะ นี่เก็บบรรยากาศนะคะทะเลหมอกจริงๆเลยนะคะ ขอโทษนะคะถ้าภาพไม่นิ่งนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ